สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับการพบปะพูดคุยกับพี่น้องประชาชน ในเขตเทศบาลนครระยอง และร่วมกิจกรรมของท่านนายกวรวิทย์สุภโชคชัย นายกเทศมนตรีนครระยองค่ะ โดยสำหรับในเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ท่านนายกก็ได้ร่วมกิจกรรมกับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนครระยองหลายกิจกรรมด้วยกันดังนี้ค่ะ โดยเริ่มจากโครงการแรกนะคะ เป็นพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายใน หรือว่าการแข่งขันกีฬาสีนั่นเองค่ะ ของโรงเรียนเทศบาลบ้านปากคลองนะคะ ประจำปีการศึกษา 2555 ซึ่งได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 28 กันยายน 2555 ที่ผ่านมานี้ค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์ของโครงการดังนี้ค่ะ 1. เพื่อให้นักเรียนได้มีการพัฒนาทั้งทางร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และสังคม 2. เพื่อให้นักเรียนได้แสดงความสามารถทางด้านกีฬา มีสุขพลานามัยที่ดี และสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ 3. เพื่อให้นักเรียนมีความสามัคคีในหมู่คณะ มีระเบียบวินัย และห่างไกลจากยาเสพติดนั่นเองค่ะ โดยมีนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้จำนวน 375 คน แบ่งทีมการแข่งขันออกเป็น 4 ทีมด้วยกันค่ะ ทีมละ 1 สี ได้แก่ สีแดง สีเขียว สีเหลือง และสีฟ้า โดยในโอกาสนี้นะคะ ท่านนายกเทศมนตรีก็ได้กล่าวให้โอวาทไว้ดังนี้ค่ะ
เพราะผมถือว่าการแข่งขันกีฬาโดยเฉพาะกีฬาสีเนี่ยถือเป็นกิจกรรมหนึ่งของการเรียนการสอนนะครับ ซึ่งจะทำให้เด็กเนี่ยได้มาแสดงออกร่วมกันในด้านการแข่งขันกีฬา เป็นการให้แสดงเห็นถึงความสมัครสมานสามัคคีในการเล่นกีฬา ทำให้แสดงถึง ความมีน้ำใจนะครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับนี่คือหัวใจของกีฬาที่แท้จริง ซึ่งปัจจุบันนี้กีฬาเนี่ยก็สามารถ สร้างฐานะ สร้างฐานครอบครัวได้เป็นอย่างดีจะเห็นได้จากหลายๆกีฬานะครับไม่ว่าจะเป็น นักมวยก็ดี นักเทนนิสก็ดีนักแบดมินตันก็ดีนะครับหรือนักกอล์ฟก็ดี สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวเป็นอย่างดีเลยถ้าเกิดนักเรียนทุกคนมีความมุ่งมั่นและมีความตั้งใจถ้าเกิดมีพรสวรรค์ในด้านกีฬาแล้วก็ ถ้ามีโอกาสก็อยากให้ฝึกฝนและก็ฝึกซ้อม ประเภทกีฬาที่ตัวเองถนัดและชอบจริงๆนะครับแล้วก็อยากให้คุณครูเนี่ยถ้าเกิดมองเห็นแววนักกีฬาแล้วที่มีสามารถมีแวว ไปสู่ระดับชาติแล้วเนี่ยอยากให้ทางโรงเรียนเนี่ยช่วยส่งเสริมนะครับเพราะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เด็กเหล่านี้จะมีโอกาสได้ก้าวสู่ระดับชาติเพื่อ อย่างน้อยๆก็สามารถเลี้ยงครอบครัวได้นะครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นการแข่งขันกีฬาทุกครั้งนะครับต้องมีแพ้มีชนะ คนชนะ ก็อย่า ไปหัวเราะเยาะคนแพ้นะครับต้องให้กำลังใจคนแพ้นะครับ ว่าการแข่งขันกีฬาเนี่ยต้องมีแพ้มีชนะเมื่อมีโอกาสแพ้กลับไปฝึกซ้อมมาปีหน้ามาแข่งใหม่ก็จะมีโอกาสชนะได้นะครับ
และในกิจกรรมต่อไปนะคะ ท่านนายกเทศมนตรีนครระยอง ก็ได้เข้าร่วมงานประเพณีกินเจ ที่ทางมูลนิธิสว่างพรกุศลได้จัดขึ้นค่ะ ระหว่างวันที่ 14 ถึง 24 ตุลาคม 2555 ซึ่งก็เป็นประเพณีที่ทางมูลนิธินั้นได้จัดต่อเนื่องกันมาเป็นระยะเวลายาวนานถึง 25 ปีเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งท่านนายกเทศมนตรีนครระยองก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของงานประเพณีกินเจนะคะ โดยได้เข้าร่วมพิธีอัญเชิญพระนวพุทธะและพิธีสวดมนต์เดินธูปในประเพณีกินเจประจำปี 2555 นี้อีกด้วยค่ะ และในกิจกรรมสุดท้ายนะคะ เป็นพิธีวางพวงมาลาถวายบังคม สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันปิยมหาราช เมื่อวันที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2555 ค่ะ ซึ่งทางเทศบาลนครระยองนั้น ก็ได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะ โดยสำหรับในปีนี้ก็มีหน่วยงานเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก อาทิ ฝ่ายบริหารของเทศบาลนครระยอง สภาเทศบาลนครระยอง สำนักการและกองงานต่างๆของเทศบาลนครระยอง สถานธนานุบาล และโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครระยอง รวมถึงประชาชนในเขตเทศบาลนครระยองอีกด้วยค่ะ กลุ่มสตรีชุมชน อาสาสมัครสาธารณสุข ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลนครระยอง อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน มูลนิธิสว่างพรกุศล หอการค้าจังหวัดระยอง รวมถึงโรงเรียนอนุบาลระยอง และสถานีตำรวจภูธรเมืองระยองอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะและนอกจากกิจกรรมและโครงการต่างๆที่เบียร์ได้นำเสนอคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นี้นะคะทางเทศบาลนครระยองเองก็ยังได้จัดกิจกรรมอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะและสำหรับในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ค่ะว่าท่านนายกของพวกเรานั้นจะเดินทางไปพบปะพูดคุยกับพี่น้องประชาชนพร้อมทั้งร่วมกิจกรรมและโครงการใดค่ะโดยสำหรับวันนี้นะคะเบียร์และรายการนายกพบประชาชนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีค่ะ